นะแต่ลายสิทธิ์นะรับมอบนะ ต้องเป็นนายกเท่านั้นแต่ว่าการมอบอำนาจให้สองเป็นแขก
อืม
ต้องรอกัน
แล้วก็พาเดินชมนะครับ ศูนย์ ป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานีนะครับ มาชม ความ อลังการของเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการ กู้ภัยบรรเทาสาธารณภัยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่เราก็เดินทางมา เพื่อที่จะรับมอบเครื่องจักรหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็นอะไรนั้นก็ รอชมนะครับ
เครื่องระบายควัน
ก็สิจำได้หมดแล้วเนี่ย มาจองเอารถเนี้ย โอ้ มีแต่คันเบอเริ่มเทิมนะครับ
บ่ได้เคลื่อนเลย บ่ได้เคลื่อนเลยเพราะมีอย่างนี้เนี่ย
เอา
เดี๋ยวดูแลให้แล้วขึ้นรถ
เออ เออ
ไปส่งให้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอืมเอาโอเค
นั่นซื้อมาแล้ว
อืมอืมอืมเอาโอเค เอาฝากท่านนายกดูแลกันเนาะท่านนายกนะ
ครับผมครับผม
ท่านรองโอเคโอเคครับดีแล้วโอ้มันยังนิ่งอยู่เลยนี่เนี่ย ดูดิ
เป็นครับ
มีแต่ไอ้ที่นั่นแหละก็คือเนี่ยสายนี่แหละ
ว่า เสียหาย ครับผมใหญ่
ที่มันจอดทิ้งไว้นานมันก็เปื่อยแน่นอนเนี่ย
ส่งไปแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ลงรับ
อย่างอื่นนิ่งเลยเนี่ย
ก็ส่งหนังสือแล้ว
แค่กระได
แชมเปี้ยน
ผมก็จะไปดูแลไปครับครับเอามีคนขับยัง
เห็นปะ
ยังเลยครับ
ครับอะไร
ฝึกเอาใครจะไปสอน